เอาละฮะทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมา เล่น Free Fire ในโน้ตบุ๊กนะคะ ก็เคยเล่นแล้วแหละนะ โอเค ถือว่ามันเป็นครั้งแรกเพราะเรายัง เล่นไม่เป็นแล้วก็เล่นไก่นะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเดียวที่เล่นในโน้ตบุ๊กด้วยนะทุกคน โอเค เพราะเราไม่อยากเล่นแล้วนะ มันแบบนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่า เดี๋ยวเราก็ ไปกันเลย โอเคนะทุกคนก็เข้ามาแล้วนะ ก็ จะแบบ บังคับยากมากเลยนะทุกคน โอเค อย่าหาทำนะ เดี๋ยวเรามาเลือกปืนกันดีกว่า เดี๋ยว โอเค ก็กดเลือกปืนไปเลยนะ เราก็จะเลือกเป็น MP40 เป็นปืนที่ผู้เล่นใหม่ควรเล่นเลย โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนเลือกไอ้นี่เสร็จ
2,000 years later.
โอเค ตอนนี้ก็เลือกเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไปใน ห้องอะไร ห้องยิงปืนนั่นแหละ โอเค เข้ามาปั๊บ วิ่งวิ่งกดวิ่งก่อน ลากหัวก็ไม่ติด เล่นยากชิบหายเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำภารกิจอะไรบางอย่าง ยิงหัวให้ได้1คน 1คนก็ถือว่าบุญแล้วนะสำหรับเราอะ เพราะว่าแบบเล่นกากมาก โอเค เดี๋ยวเรามา แบบ ยิงหัวแบบไม่ให้มันขึ้นสัญลักษณ์แบบยิงตัวธรรมดา ให้มันขึ้นว่ายิงหัวนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็เล่นเรื่อยๆไปก่อนนะ โอ้ กว่าจะยิงได้เดี๋ยวตัดไปตอนยิงได้กันเลยดีกว่านะ ก็ไปกันเลย โอเคนะทุกคน ก็ เล่นนานมาก โอ้โห ยิงได้แล้วนะทุกคน โอ้โห โอเค คลิปก็จบแล้วล่ะทุกคน เพราะว่ายิงหัวได้แล้วนะ คลิปก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า